เดี๋ยวเราดูอันนี้รอเพื่อนไป โอเค อ่าครูต้องครูต้อง pin อันนี้ดีกว่า อ่า เรียนดูอันนี้น่าจะใหญ่กว่า
Our solar system is one of over five hundred known solar systems in the entire Milky Way galaxy. The solar system came into being about four point five billion years ago when a cloud of interstellar gas and dust collapsed, resulting in a solar nebula, a swirl
อ่ะ อันนี้มันคืออะไร อันนี้นะคะเขาบอกว่า เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระบบสุริยะของเราเนี่ยนะคะ ก่อนที่มันจะเกิดมาเป็นระบบสุริยะเนี่ยมันค่อยๆทำไมลูก ไอ้ฝุ่นแก๊สทั้งหลายในกาแล็กซี่เนี่ยมันค่อยๆหมุนวนใช่ไหมลูก แล้วมันก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ จนมันทำไมคะ ตรงกึ่งกลางเนี่ยมันร้อนนะคะ แล้วมันก็หุบรวมกันทั้งหมด แล้วมันก็เกิดเป็นอ่าระบบอ่าสุริยะจักรวาลขึ้นมาโอเคไหมคะ ซึ่งไอ้กาแล็กซี่เนี่ยเรียนไอ้ระบบสุริยะเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยคะโลกเนี่ยเราจะเรียกทั้งหมดทั้งมวลนะว่าระบบสุริยะหรือว่า solar system โอเคไหมคะไอ้ที่เราอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆบนกาแล็กซี่ทางช้างเผือกก็คือ Milky Way ที่เขาพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วในกาแล็กซี่ในระบบอ่าสุริยะจักรวาลของเราเนี่ยมันมีมากเยอะมากมายกว่านั้นมากโอเคไหมคะเราเป็นเพียงจุดเล็กๆบนนั้นโอเคไหมคะอ่ะไปต่อ
Disk of material that collided to form the solar system. The solar system is located in the Milky Way's Orion star cluster.
เห็นไหมมันนิดเดียวเอง
Only fifteen percent of stars in the galaxy host planetary systems, and one of those stars is our own sun.
เรามีดาวฤกษ์ก็คือดวง อาทิตย์ของเรา
Revolving around the sun are eight planets. The planets are divided into two categories based on their composition, terrestrial and Jovian.
อ่าเขาบอกว่าไอ้ระบบสุริยะของเราเนี่ยเนี่ยมันแบ่งออกเป็นอ่า category ก็คือแบ่งถูกไหมคะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทด้วยกันก็คืออ่าเป็นดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกโอเคไหมคะเออไป
Terrestrial planets, including Mercury, Venus, Earth, and Mars, are primarily made of rocky material. Their surfaces are solid, they don't have ring systems, they have very few or no moons, and they are relatively
อ่าทีละอันนะสิริกันดายกมือ ยกมือทำไมคะสิริกันดา
นึกว่าผิด นึกว่าผิดค่ะ
อะไรนะ ไม่มีเลย
กดผิดค่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรนักเรียนยกมือได้นะคะ ถ้าหนูแบบไม่ทันนะคะหนูยกมือได้นะคะ อันนี้อันแรกเลยนักเรียนดาวเคราะห์วงในก่อนนะคะ เขาบอกอันแรกเลย made of rocky อ่า material โอเคไหมคะ ก็คือมันประกอบไปด้วยหินซะส่วนใหญ่โอเคไหมคะในดาวเคราะห์วงในนะคะอ่า surface อ่า solid ก็คืออะไรลูก ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรดี พื้นผิวนะคะ ส่วนมากจะเป็นของแข็ง solid แปลว่าของแข็ง โอเคไหมคะ เออ เสร็จแล้วมันบอกว่า don't have ring ก็คือไม่มีอะไรลูก ไม่มีวงแหวน อ่า มีอะไรอีก very few moon ก็คืออะไรคะ ก็คือน้อยมากๆเลยที่มันจะมีดวงจันทร์เป็นบริวาร โอเคไหมคะ แล้วก็ขนาดเล็กมากๆ โอเคนะ อันนี้คือดาวเคราะห์วงในนะคะ
The smallest and closest to the Sun is Mercury, which has the shortest orbit in the solar system at
นักเรียนเห็นวงกลมเล็กๆ อันนั้นไหมลูก อันนั้นน่ะคือ อ่า ดาวเคราะห์นะคะ ก็คือมานะคะ คือมานี่คืออะไรคะ มาคือดาวอังคารนะคะ อันนี้เขาอ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้เขาพูดถึง Mercury Mercury คือดาวศุกร์ก่อนอันอันแรกเลยใช่ไหมคะนักเรียนดูมันเล็กมากๆเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ของเรานะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันทำไมคะ มันน้อยที่สุดนะคะ แล้วมันก็ทำไมลูก มีวงโคจรที่ shortest shortest ก็คือสั้นที่สุด โอเคไหมคะ orbit แปลว่าวงโคจร
three Earth months.
เป็นแค่
Venus is the hottest planet, with temperatures of up to eight hundred sixty-seven degrees Fahrenheit due
วีนัสคือดาวศุกร์นะลูก อ่า ร้อนมากเลยนะคะ
atmosphere of carbon dioxide and extensive lava flows. Next to this world of fire is a world of water, Earth.
โลกเราแล้วนะ
The water systems on this planet help create the only known environment in the universe capable of sustaining life.
มีสิ่งมีชีวิตอยู่
The last of the terrestrial planets, Mars, might have also supported life about three point seven billion years ago when the planet had a watery surface and moist atmosphere.
สุดท้าย
Beyond the four terrestrial planets of the inner solar system lie the Jovian planets of the outer solar system.
อันนี้คือดาวเคราะห์วงนอกแล้วนะลูก ไอ้สี่ตัวหลังจากนี้เป็นดาวเคราะห์วงนอกแล้วนะคะ อ่า มาดูกันว่าดาวเคราะห์วงนอกอ่ะ มันแตกต่างกับดาวเคราะห์วงในยังไง
The Jovian planets include gas giants Jupiter and Saturn and ice giants Uranus and Neptune.
อ่า ที่แตกต่างกันนะคะนักเรียนก็คือมันจะเป็นดาวเคราะห์แก๊สกับดาวเคราะห์ที่เป็นน้ำแข็งไปเลยโอเคไหมคะ เป็น เป็น อ่า อุณหภูมิน้อยมากๆโอเคไหมคะ อุณหภูมิติดลบเยอะไปเลยโอเคไหมคะ ดังนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งไปเลยกับพวกที่เป็นแก๊สโอเคไหมคะ ในขณะที่พวกที่มันอยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์เนี่ยมัน มันเป็นอะไรลูก มันเป็นหินถูกต้องไหมคะ แล้วก็อุณหภูมิร้อนไปจนถึงโลกของเราก็คืออุณหภูมิทำไมคะ อบอุ่นมีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้อ่ะ
The gas giants are predominantly made of helium and hydrogen, and the ice giants also contain rock, ice, and a liquid mixture of water, methane, and ammonia.
อ่า เมเทนเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงก็คือมีเทนที่นักเรียนรู้จักนั่นแหละ โอเคไหมคะ เออเขาพูดแบบสำเนียงของเขามันก็เลยจะไวๆ แอมโมเนียด้วย โอเคไหมคะ ดังนั้นไอ้หลังๆเนี่ยก็จะเป็นพวกเนี้ยที่เป็นของแข็งไปเลย โอเคไหมคะ เออไป
All four Jovian planets have multiple moons, sport ring systems, have no solid surface, and are immense.
อ่า เขาบอกว่าไอ้สี่อันเนี้ยนักเรียนมัน multiple moons แล้วก็มี S ด้วย แสดงว่ามันทำไมคะ มันมีดวงจันทร์เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ support ring system ก็คือมีวงแหวนรอบๆตัวมันนะคะ นอกจากนี้มันไม่มีนะคะ no solid surface ก็คือไม่มีอะไรลูก ไอเขาเรียกว่าอะไรพื้นผิวของมันเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นของแข็ง โอเคไหมคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มีขนาดใหญ่ immense นั่นแปลว่าใหญ่นะลูก
The largest Jovian is also the largest planet in the solar system, Jupiter. Nearby is Saturn, the solar system's second largest planet. Its signature rings are wide enough to fit between Earth and the Moon, but are barely a kilometer thick. Past Saturn are the ice giants Uranus and Neptune. The slightly bigger of these ice giants, Uranus, is famous for rotating on its side. Next to Uranus is Neptune, the outermost planet in the solar system and also one of the coldest. Orbiting the terrestrial planets is the asteroid belt, a flat disk of rocky objects full of remnants from the solar system's formation, from microscopic dust particles to the largest known object, the dwarf planet Ceres. Another disk of space debris lies much further out and orbits the Jovian planets, the icy Kuiper Belt. Apart from asteroids, the Kuiper Belt is also home to dwarf planets such as Pluto and is the birthplace of many comets.
อันเนี้ยนักเรียนเขากำลังพูดถึงว่าไอ้ขอบเขตนะคะของระบบสุริยะเนี่ยเนี่ยมันมันขนาดไหนโอเคไหมคะเออเขาก็จะมีวงแหวนรอบมาว่าอ่าแต่ละชื่อเป็นอะไรนะคะเออเดี๋ยวมีภาษาไทยให้ฟังด้วยโอเคไหมคะ
Beyond the Kuiper Belt is the Oort Cloud,
อ่าอันนี้คือเมฆออร์ตโอเคไหมคะ ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าเขานิยามไว้ว่าอ่าระบบสุริยะเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดโอเคไหมคะอ่าประมาณนี้นะคะไป
spherical collection of icy debris. It is considered the edge of the solar system since that is where the gravitational and physical influences of the sun end.
ก็คือเป็นขอบเป็นระยะของ solar system ของเรา
Our solar system's particular configuration of planets and other celestial objects, all revolving around a life-giving star, make it a special place to call home.
อ่าโอเค ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นอันแรกเนาะนักเรียนค่ะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ระบบสุริยะที่เราอยู่นะคะ มันประกอบไปด้วยดาวเคราะห์อะไรบ้าง โอเคไหมคะ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อะไรบ้าง ครูพูดถึงดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ถูกต้องไหมลูก ไอ้ดาวเคราะห์เนี่ยนะคะ มันคือ ปุ๊บ ดาวเคราะห์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง เห็นไหมคะ เช่นโลกของเรา ดาวอังคาร ดาวพุธแบบเนี้ย อ่า ไม่สามารถสร้างแสงสว่างด้วยตัวเองได้เนี่ย หรือไม่มีพลังงานเนี่ย เราเรียกดาวเคราะห์ โอเคไหมคะ ในขณะที่ดาวฤกษ์นักเรียน ดาวฤกษ์คือดาวที่มันส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า โอเคไหมคะ อ่า ดาวฤกษ์เนี่ยนักเรียนจะมีแสงสว่างในตัวเอง ก็คือพื้นผิวมันจะร้อน อารมณ์เหมือนดวงอาทิตย์แบบเนี้ยเป็นดาวฤกษ์ โอเคไหมคะ เออ ประมาณนี้นะ ดังนั้นดาวเคราะห์กับดาวฤกษ์เนี่ยพอแยกออกได้แล้ว ถูกต้องไหมคะ อ่า แล้วก็ระบบสุริยะของเรานั้นน่ะ มันจะมี สองส่วนด้วยกันก็คือดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอก โดยมีไอแถบไคเปอร์นะเรียนก็คือเป็น ดาวเคราะห์หินอีแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอุกกาบาตดาวเคราะห์แคระอะไรเงี้ย เป็นวงวงรอบที่กั้นไว้ระหว่างดาวเคราะห์วงนอกกับดาวเคราะห์วงใน โอเคเนาะ อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมทุกคนพอได้ไหม เสร็จแล้วนักเรียนมีอีกอันนึงที่ครูอยากให้นักเรียนฟังมันเป็น สิบ ข้อที่ควรรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะของเราใช่ไหมคะ แบบนึงนะลูก ครูคาดว่าครูเอามาในนี้
คุณคงรู้จักทางช้างเผือกกาแล็กซีที่เป็นที่อยู่อาศัยของเรา และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของทางช้างเผือก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ โครงสร้างโดยภาพรวม โลกของเรานั้นอยู่ในระบบสุริยะ และระบบสุริยะของเราก็อยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือก โดยกาแล็กซีทางช้างเผือกที่ว่านี้ ประเมินกันว่ามันน่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านปี มันเป็นกาแล็กซีประเภทกังหันมีคาน มีโครงสร้างที่สามารถแบ่งได้คร่าวๆเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งนั้นก็คือจาน ประกอบไปด้วยแขนของกาแล็กซี มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อย ปีแสง มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปีแสง ซึ่งในส่วนนี้หลักๆแล้วก็จะเป็นฝุ่นแก๊ส และเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งก็คือดาวฤกษ์ที่มีอายุค่อนข้างน้อย และมีธาตุโลหะอยู่มาก และดวงอาทิตย์ของเราก็จัดเป็นดาวฤกษ์ประเภทนี้เช่นเดียวกัน ส่วนที่สองนั้นคือส่วนโป่งที่อยู่บริเวณใจกลางของกาแล็กซี มีรัศมีประมาณ หกพันห้าร้อย ปีแสง เป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์ประเภทสอง ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่มีความเก่าแก่ และมีธาตุโลหะอยู่ค่อนข้างน้อย และสุดท้ายก็คือส่วนที่เรียกว่าเฮโล ที่มีลักษณะเป็นทรงกลมล้อมรอบกาแล็กซีของเรา มันประกอบไปด้วยกระจุกดาวฤกษ์เก่าแก่ แต่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นสสารมืด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนี้ได้คำนวณออกมาว่ามันน่าจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านปีแสงกันเลยทีเดียว อันดับที่ เก้า ทำไมถึงชื่อว่า Milky Way คงเป็นการยากที่เราจะบอกว่าใครเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับกาแล็กซี่ของเราเป็นคนแรก ซึ่งรากฐานของคำว่า Milky Way ในปัจจุบันนั้น จากการศึกษาประวัติศาสตร์พบว่าย้อนกลับไปในอดีต ชาวกรีกเรียกมันว่ากาลาเซียสคูคอส ที่แปลว่าวงกลมสีน้ำนม จนทำให้ในปัจจุบันเชื่อกันว่าคำว่ากาแล็กซี่นั้นมีรากฐานมาจากคำว่ากาลาเซียส ถัดมาก็เป็นยุคสมัยของชาวโรมัน พวกเขาเรียกกาแล็กซี่ของเราว่าเวียแลคเตีย ที่มีความหมายว่าเส้นทางน้ำนม ซึ่งเหตุผลที่มีการตั้งชื่อเหล่านี้ ก็เป็นเพราะเมื่อคนในสมัยก่อนมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน พวกเขามองเห็นแถบสีขาวพาดผ่านท้องฟ้า คล้ายกับการเอานมมาราดเป็นทาง ส่วนเวอร์ชันภาษาไทยที่เราเรียกว่าทางช้างเผือกนั้น ก็มีรากฐานมาจากความเชื่อที่ว่าช้างเผือกคือช้างคู่บารมีของพระมหากษัตริย์ และช้างเผือกเหล่านี้เดินทางมาจากสวงสวรรค์ลงมาสู่โลกมนุษย์ทำให้เห็นเป็นเส้นทางสีขาวที่พาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน จนกลายมาเป็นที่มาของคำว่าทางช้างเผือกนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในบันทึกโบราณและพงศาวดารต่างๆ ก็พบว่ามีการเรียกชื่อที่แตกต่างกันอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับเรื่องราวของแต่ละยุคสมัย ซึ่งชื่อเรียกที่ว่านี้ก็มีตั้งแต่คลองฟ้า คลองช้าง และคลองช้างเผือกเป็นต้น อันดับที่ แปด Sagittarius A Star โดยทั่วไปแล้วที่ศูนย์กลางของกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ มันมักจะเป็นที่อยู่ของหลุมดำมวลยิ่งยวด และกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราก็เช่นเดียวกัน โดยหลุมดำที่อยู่ใจกลางทางช้างเผือกของเรานั้น มันมีชื่อว่า Sagittarius A Star มันซ่อนตัวอยู่ภายใต้กลุ่มก๊าซและฝุ่นผง จนทำให้เราไม่สามารถสังเกตเห็นได้โดยตรง แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็อาศัยการสังเกตจากวงโคจรของดวงดาว กลุ่มก๊าซและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมัน มันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ของเราประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ปีแสง มันเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา สี่จุดสาม ล้านเท่า ซึ่งจากข้อมูลในปัจจุบันทำให้เราสามารถคำนวณได้ว่าหลุมดำ Sagittarius A Star ที่ว่านี้น่าจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบสี่ ล้านกิโลเมตร ซึ่งพอๆกับระยะทางที่ใกล้ที่สุดระหว่างดาวพุธกับดวงอาทิตย์ของเรา อันดับที่ เจ็ด หลุดออกจากทางช้างเผือก สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในกาแล็กซี่นั้นต่างก็พากันโคจรรอบจุดศูนย์กลาง ซึ่งนั่นก็รวมถึงดวงอาทิตย์ของเราด้วย และโดยเฉลี่ยแล้วดวงดาวต่างๆจะโคจรไปด้วยความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนว่าหากมีดาวดวงใดต้องการเคลื่อนที่หลุดออกจากทางช้างเผือกของเรา มันจะต้องเป็นดาวที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆ โดยที่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันได้คำนวณออกมาว่าความเร็วที่ว่านั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อฟังดูแล้วมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีดาวบางดวงได้รับแรงเหวี่ยงจากหลุมดำ Sagittarius A Star จนทำให้มันมีความเร็วดังกล่าวและพุ่งออกไปนอกทางช้างเผือกได้ อันดับที่ หก มวลของทางช้างเผือก แน่นอนว่าเราคงไม่สามารถเอาทางช้างเผือกขึ้นไปชั่งบนตาชั่งได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นั้นก็คือการสังเกตการด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่เรามี จากนั้นก็เอาข้อมูลที่ได้มาคำนวณบนพื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามี โดยในวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า นาซาได้มีการเปิดเผยผลการคำนวณที่ได้มาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและดาวเทียมไกยาจนได้ข้อสรุปออกมาว่าทางช้างเผือกนั้นน่าจะมีมวลอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน solar mass โดยที่ หนึ่ง solar mass นั้นมีค่าเท่ากับมวลของดวงอาทิตย์ของเรา ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดเก้าแปดแปดเก้าสอง คูณสิบยกกำลังสามสิบกิโลกรัมนั่นเอง อันดับที่ห้า มวลมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้ทราบไปแล้วว่าทางช้างเผือกนั้นมีมวลประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน solar mass แล้วคุณทราบไหมครับว่าหากเราแบ่งตัวเลขที่ว่านี้ออกเป็นสัดส่วนคร่าวๆแล้วเราก็จะพบว่ามวลของดวงดาวต่างๆที่มีจำนวนกว่า สองแสน ล้านดวงบวกกับมวลของหลุมดำ Sagittarius A star นั้นรวมกันแล้วไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดเลยด้วยซ้ำและในส่วนของ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันก็คือมวลของสสารมืดที่เรามองไม่เห็นซึ่งเจ้าสสารมืดดังกล่าวแม้ในปัจจุบันเราจะมีความรู้เกี่ยวกับมันน้อยมากแต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่าสสารมืดนั้นมีอยู่จริงและมันก็น่าจะมีส่วนอย่างมากต่อกลไกต่างๆของจักรวาล อันดับที่สี่ จุดจบของทางช้างเผือก เป็นธรรมดาที่เมื่อมีจุดเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบและกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราเองก็เช่นเดียวกันซึ่งจากการคำนวณในปัจจุบันก็พบว่าในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้านั้นกาแล็กซีทางช้างเผือกของเราก็จะถึงกาลปวสานซึ่งสาเหตุนั้นเกิดจากการที่กาแล็กซีทางช้างเผือกและกาแล็กซีแอนโดรเมดาเคลื่อนที่เข้าชนกันซึ่งในปัจจุบันทั้งสองกาแล็กซีนี้อยู่ห่างกัน สองล้านห้าแสน ปีแสงและเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยความเร็ว สี่แสนสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงและแม้ว่าในอีก สี่พัน ล้านปีข้างหน้าจะเป็นจุดจบที่ทั้งสองกาแล็กซีนั้นต้องเผชิญแต่มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกาแล็กซีใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม อันดับที่สาม ดาวที่อาศัยอยู่ได้ในทางช้างเผือก การค้นหาดาวเคราะห์ที่อาศัยอยู่ได้นอกระบบสุริยะเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหามันมาโดยตลอดซึ่งเราก็จะเห็นข่าวการค้นพบดาวเคราะห์ที่คล้ายกับโลกอยู่บ่อยครั้งแล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าภายในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรานี้มีดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการอาศัยของสิ่งมีชีวิตมากน้อยเพียงใดซึ่งล่าสุดจากการนำเอาข้อมูลเก่าของกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์มาวิเคราะห์และประมวลผลใหม่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันจนได้เป็นผลการคำนวณในปี สองพันยี่สิบ นี้ว่าดาวเคราะห์ที่มีมวล ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของโลกซึ่งอยู่ในเขต Goldilocks Zone และเป็นบริวารของดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิ สี่พันห้าร้อยสามสิบ ถึง หกพันยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หรือพูดง่ายๆว่ามันเป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์โลกของเราน่าจะอาศัยอยู่ได้ซึ่งในทางช้างเผือกนี้มีอยู่ประมาณ สามร้อย ล้านดวงแต่ตัวเลขมากมายมหาศาลขนาดนี้ก็ทำให้เรานั้นอดคิดไม่ได้ว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่สักดวงหรือไม่ อันดับที่สอง รูปภาพทางช้างเผือกที่เราเห็น นี่อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปกับรูปภาพทางช้างเผือกแบบเต็มๆที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตแล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าในเมื่อเราไม่เคยส่งยานอวกาศออกไปนอกทางช้างเผือกได้สำเร็จแล้วเหตุใดจึงมีรูปภาพทางช้างเผือกแบบเต็มๆให้เราเห็นซึ่งคำตอบนั้นก็เป็นเพราะว่าภาพที่เราเห็นนั้นมันคือภาพของกาแล็กซี่อื่นที่มันมีลักษณะคล้ายกับทางช้างเผือกของเราหรือไม่ก็อาจจะเป็นภาพที่เราสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของศิลปิน อันดับที่หนึ่งรูปทรงที่แท้จริงของทางช้างเผือก ก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าทางช้างเผือกนั้นมีรูปทรงแบนคล้ายกับแผ่นจานแต่จากการศึกษาล่าสุดที่ได้มีการตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature Astronomy ระบุว่าขอบนอกของทางช้างเผือกนั้นมันมีลักษณะโค้งงอจนทำให้ภาพรวมทั้งหมดคล้ายกับรูปตัว เอส ซึ่งนอกจากจะมีการโค้งงอมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันยังมีการเกร็งไปมา ทำให้บรรดานักศาสตร์คิดว่าน่าจะมีกลไกบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ แต่ทว่าก็ยังไม่มีใครสามารถฟันธงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร จะมีก็แต่สมมติฐานและความเป็นไปได้ต่างๆ ที่อ้างอิงจากข้อมูลที่มีเท่านั้น ซึ่งก็มีตั้งแต่อิทธิพลของสสารมืด ไปจนถึงผลของการดูดกลืนกาแล็กซี่แคระที่อยู่รอบๆ